รถเข้าใหม่น่าสะสมมีคันหนึ่งครับ BMW ห้าสองห้า ไอ นะครับ E หกสิบ ปี สองพันสี่ จน สองพันห้า นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทโหราคาดีมาก ๆ เลยเนาะ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถบ้านสภาพเดิม ๆ เท่าที่ผมจะหาได้แล้วนะครับ สีบรอนซ์เงินเดิมๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟต่างๆ ระบบต่างๆ ติดครบทุกดวงนะครับ สภาพพร้อมใช้ หก สูบเบนซินนะครับ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบ นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อครบ โช้คอัพเดิม สปริงเดิม เบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยลายไม้ สภาพสวยงามมากนะครับ รถผู้บริหารสมัยก่อนนี่มันเทคโนโลยีเขาไฮเทคมากๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ราคามันลงมาเยอะมากนะครับเหลือแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเอง อ่ากระจกต่างๆ พวก BMW นี่ก็แท้รอบคันกระจกไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ด้านหลังเนี่ยเบาะหนังนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ นั่งข้างหลังก็คือแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน มีม่านหลังด้วยนะครับนี่ซ้ายขวาตรงนี้ก็จะมีม่านไฟฟ้าตรงด้านหลังตรงกระจกท้ายด้วยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อครบนะครับ ไฟท้ายเท่ๆเลยนะครับ ตัว อี หกสิบ แบบนี้ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายครบปลายท่อคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ได้รถสีบรอนซ์เงินเดิมๆโรงงานเลยนะครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะครับ กับราคาเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับสนใจซื้อก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับผม